สบายดีเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้พวกเราก็จะมาเบิ่งเลขลาวไปนำกันเนาะแต่ก่อนเราสิไปโตใหม่นี้เรามาเบิ่งคืนโตเก่าก่อนเนาะเราเบิ่งคืนโตเก่าของมื้อวันที่สิบห้าเนาะมื้อนั้นหั้นเข้าสามโตเลยเลยเนาะเข้าสามโตเลยสองโตแม่นเข้าตรงๆเนาะมื้อนั้นเข้า ยี่สิบเก้าเนาะสองเก้าเนาะเข้าตรงๆเข้าเน้นๆตัวเน้นๆเลยเด้อเนาะเราเน้นแม่นยี่สิบเก้า เก้าศูนย์ สองเจ็ด สามแปดเนาะแต่เข้าสองเก้าเนาะมาที่หลักร้อยเนาะเลขสามตัวเราเน้นที่หนึ่ง สามกับหกเนาะสามตัวเข้าสามเนาะสามสองเก้าโอเคเนาะเราอั่นจัดให้แม่นสามสองเจ็ดแต่มันเข้าสามสองเก้าเนาะแต่จั่งใดก็ยังได้คือเก่าหั้นแหละเนาะเลขไทยเน้นหั้นเน้นที่แปดแต่เข้าเก้าเนาะเข้าเก้าเลยจ้าเนาะโอเคเนาะมื้อนี้เราก็จะไปไปเบิ่งต่อโตของมื้อมื้อวันศุกร์เนาะ วันศุกร์วันที่สิบเจ็ดเนาะอันมื้อวานนี้หั้นเลขไทยเนาะมื้อวานนี้วันที่สิบหกเนาะเลขไทยแต่พอดีว่าโทรศัพท์เพเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะขอโทษนำสมาชิกหลายๆเด้อเนาะปีสองสองเราก็สิให้คือเก่าหั้นแหละเนาะแล้วก็สิมาเน้นให้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเด่นสองโตเนาะเด่นสองโตเดี๋ยวสิมาเน้นๆให้ทีหลังนะจ๊ะตอนนี้เราก็ค่อยๆเบิ่งไปนำกันก่อนเนาะสองโตมื้อนี้ก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองแปดกับห้าแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดสองสี่กับหนึ่งห้าแปดห้าสามหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองคู่เนาะสิบสองสู้สิบสองคู่กันกันหันศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะ สามตัว สามตัวมื้อนี้หันเน้นให้ หลักสาม เจ็ดและเก้าเนาะ สามตัว แต่ตัวเฮามักหันเก้ากับเจ็ดเด้อมื้อนี้เนาะ เก้า สามหก เจ็ด สามหก เจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดสามแปด เจ็ด สองหก ห้าคู่เนาะ สี่ตัว สี่ตัวมื้อนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามหก กับ หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเอาซะ เน้นท้ายเนาะ เลขท้ายมื้อนี้ก็จะเน้นไปที่ หก เจ็ด และ แปดเนาะสามตัวคือเก่า เบิดเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราสิเน้นๆให้เนาะ เน้นหันมื้อนี้เราเน้นไปที่หกกับแปด ท้ายเนาะ เลข สองตัวนี้เราเน้นที่ สามหก สองหก สองแปด สองแปดแล้วก็ สามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็ แปดห้า แปดห้าหรือว่าห้าแปดเด้อไปกลับนี่เด้อตัวนี้เนาะตัวนี้ นี่เรากลับเลยเนาะแปดห้าห้าแปดเนาะ โอเคเนาะ เบิดเท่านี้เนาะมีแต่ว่าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของข้อยในมื้อนี้เนาะขอให้โชคดีร่ำรวยถึกเลขสามตัวขึ้นไปเด้อมื้อนี้เนาะ